พื่อนวันนี้จะกับเราสองคนอีกแล้ว เออไอ้ นี่ วันนี้มาพบกับกล่องจุ่มสามกล่อง นี่นี่มีไหม เริ่มอะไรก่อนดีอ่ะ
แล้วแต่ พี่เลยครับ
อันนี้
อันนี้เหรอใครจุ่มก่อน
เธอ มาจบเลย
จุ่มที่หนึ่งคือสระ อะ กะทะ
ชอบอ่านเหมือนกัน กระทะ
เอาแล้วอย่าซ้ำดิพี่
กระ อ้าวฉันแม่ลวกกันนะ
ไม่เอาไม่
กระ กระสือ
กระสือโอ้ย
อ่ะ ไม่หยิบสิ
สระอา คาถา
อ่า
เนาะ
สระ
ทำไมเหมือนกันล่ะพี่บ่าว
อ่า สระอา กา
กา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 เนี่ยต่อไป
สระ
สระเออ เลอะเทอะ
อา สระอัว วัว
เธอสิวัว
งะ เธอแหละคนเลี้ยงวัวี
สระอ ผี
อะเฮ้ยหล่อนะ เฮ้ยน่ากลัว
เอ อเร็วๆก็ตาคืนนี้จะได้นอนไหมเนี่ยง่วงนอนแล้วเด้พี่น้องสามทุ่มแล้ว
อืม ไว้ สระอีสระอีมีอะไรบ้างอ่ะ อ่ะอ่ะอิติปิโสภควา
<laughs> ใช่ไอ้วัน สระเอ
แม่เดี๋ยวก่อนนะ รอก่อนนะ คิดไว้ก่อนนะ
สาเก
เกเร
เธอสิเกเรมาว่าแม่
สระแอ แตงกวา
สระอำ หำน้อย
สระเอีย สระเอียมีอะไรบ้างอ่ะ
เร็วๆจะหมดเวลาแล้ว
ช่วยคิดหน่อยช่วยคิดหน่อยสระเอีย
ติ๊กตอกติ๊กตอกเร็วๆอ้วน
เพี้ยน
เธอสิเพี้ยน
อ่ะ
เกือบไปแล้วไม่ล่ะ สระอู คูน้ำ
ไอ้ให้ออกนะ เอ้ย สระ อ เกาะ
สระเอือ มะเขือ
เอา สระเอีย เออ เพีย พ
สรีะโอ แตงโม
อ่า สระ สระไอแม่มรายประเทศไทย
ว้า
อ้า
ว
ว
สระเออ เผลอเรอ
เป๋งไงไงไง
รู้เรื่องแบบเผลอเรอคืออะไร
ไม่รู้
เอาล่ะ
สระไอ ไม้หมู
อะไร
อ่าชิคคิดหน่อยชิคคิดหน่อย
อะไรหมดเวลาจิก จอกจิกจอกนี่ไงอยู่ตรงนี้อะอยู่ตรงนี้คืออะไรจะอะไรไม้ม้วน อยู่ตรงนี้อยู่ข้างในอ่ะที่มันเต้นตึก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 ก็เรียกอะไร
เอ๊ะหัวใจ
อ้า
หัวใจ
ว
ฉันรักทุกคนนะ
ต่อไปสระเอ
สระเอะเหรอ
เตะ
ไอ สระ อือสระอือมีอะไรบ้างอะ
อะไร
สระอือ
แล้วทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่
อือ
ทำอะไรอยู่นี่ไอ้นี้เขาเรียกว่าทำอะไรอยู่
สระอือมีอะไรบ้างอะช่วยคิดหน่อยสระอือ สระอือสระ
อะไร
สระอื
อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้อะไรนี่
อ สะเด นี่ไงสะดือ
สระเอีย ปอเปียะ
อ่ะปอเปียะ
เอ่อปอเปียะไอ
สระอือ อือ อือนี้เลย
สระเอา เข่า
ฮะ สระอะ กระ สือ
โอ้ ย
วันนี้คือสีสายจะมาหาบ้านนะจ๊ะสระแอ
สระ เอ แปลงผัก
แรง สระแอ แปลงฟัน
สระเอ เปร
สระอ โอ้ my god
โอ้ my god ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ my god ไอ้อ้วนทำไม
สระอ โอ้สระอมีอะไรบ้างอ่ะ
เร็วๆจะหมดเวลาแล้วอ้วนสระอ
สระอมีอะไรบ้างอ่ะ คิดหน่อย
ไม่กระซิบ
สระอ ลูกออส
ลูกออดได้ สระเอ เบะปาก
ฮะ
เบะเบะ
ไว้ สระเอ เกเร
เธอสิเกเรอ้วน
เธอนี้
สระโอ เสื้อโปโล
อ้าวไปดิครับ เธอชอบให้ฉันพูดเขาว่าไปดิครับเหรอ
ไม่รู้
สระอ อ่ากอ
เกาะอีกแล้วเกาะมันไปแล้วไม่ใช่เหรือเมื่อกี้อะ
สระอ เกาะ
เกาะ <laughs> ได้สระโออีกแล้วเหรอ
ใช่
สระโอ อะไรอ่ะ โรสดอกกุหลาบ
อ่ะ ฟังอันนั้นมันจะกี ไอ สระอำ ลำไย
<laughs> สระโอ โต๊ะเรียน
อ่าปิดแค่
สระโออีกแล้ว ทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ
สระอ อ
อ๋อ <laughs> อะไรอ๋อแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อันนี้ก็สระโอ โป๊ะ
สระ อ
นี่แบบนี้ อะไร
มอ
ขอ <laughs> จะมามอมืออะไร สระอำ ขำ
สระเอ เอะ
สุดท้ายเออไม่ใช่สุดท้ายสระอา ขา
อาสะ สระอ
อีกแล้วเหรอ
ขออภัยในความไม่สะดวก
<laughs> โอเค จบแต่เพียงเท่านี้
พร้อมกล่องต่อไปยัง
จบอันนี้ก่อนเลยจบภาษาไทยก่อน จบภาษาไทยก่อนดิ จบภาษาไทยก่อนดิ
ภาษาไทยไหน
อันนี้ไงจบแล้วก็ปิดก่อนสิปิดคลิปก่อนสิ
แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ล่ะ